สวัสดีครับ ก็มาพบกับไกด์ Diablo 2 อีกครั้งนะครับ เพื่อต้อนรับ Diablo 2 Resurrected นะครับ ก็ เพื่อความเคลียร์นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Diablo 2 Resurrected เนี่ยเป็นตัว Remaster นะครับ ก็คือพวกสกิลพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังจะเหมือนกับตัว Diablo 2 ตัวธรรมดาหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวไกด์ที่ผมทำเนี่ยผมก็เลยเอาตัวภาพหรือว่าเอาตัวคลิปของตัว Diablo 2 มาให้ดูนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมติใช้ตัว Resurrected ในช่วง beta มาให้เนี่ยมันก็อาจจะมองเห็นภาพได้ไม่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ให้เป็นการอ้างอิงในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะครับสำหรับไกด์นี้นะครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือตัว Javazon นะครับเป็น Lightning JAVAZON นะครับ Javazon คือ Amazon ที่ใช้ Javelin หรือว่าใช้หอก ปานะครับ หรือว่าเรียกว่า Amazon ปาหอกนั่นเอง ซึ่ง Javazon สายฟ้านะครับก็คือจะใช้สกิลสายฟ้าเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ก่อนนะครับสำหรับ gameplay ของ Javazon นะครับก็คือเราจะใช้สกิลที่ชื่อว่า Lightning Fury นะครับสำหรับเคลียร์ monster นะครับที่เป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ใช้สกิล Charge Strike ในการโจมตีเดี่ยวนะครับ ซึ่งสกิล Charge Strike เนี่ยจะใช้ในการโจมตีบอสด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะของการโจมตีของตัว Lightning Fury ก่อนนะครับ Lightning Fury เนี่ยมันก็จะเป็นสกิลหมู่นะครับ เป็นการปาหอกไป แล้วก็ทำให้ตัวสายฟ้าเนี่ยมันจะแยกแล้วก็ ไปช็อตกับตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นสกิลที่ถือว่า มีความแรงค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็สามารถตีไกลได้ เพียงแต่ว่าสกิลแบบ Lightning Fury เนี่ยเป็นสกิลที่เป็นการปาหอกเนาะดังนั้น สกิลปาหอกการปาหอกของอเมซอนเนี่ยมันจะมีอาวุธที่ใช้ชื่อว่า Javelin นะครับ ซึ่งพวก Javelin พวกนี้มันจะมี quantity อยู่ ซึ่ง quantity ก็คือจำนวนปริมาณหรือว่าความคงทนของอุปกรณ์ มันจะลด1ครับทุกครั้งที่เราทำการปาหอก ดังนั้นนะครับก็คือการเล่นอเมซอนปาหอกนี้มีความหงุดหงิดอยู่ก็คือเรื่องของการต้องไปเติมตัว quantity ของตัวอุปกรณ์ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับสายธนูแหละครับที่จะต้องพกลูกธนูไปด้วย แต่ว่าตัวนี้ก็จะต้องพกหอกปาไปด้วยนะครับ แต่อาวุธ end game ของพวกอเมซอนปาหอกเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็น replacement นะครับ ก็คือ มันสามารถเติม quantity ได้ ก็จะเติม quantity 1นะครับทุกๆ 3 วิก็จะทำให้เราไม่ต้องกลับเมืองบ่อยเพื่อไปเติมตัวหอกนะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นพวกอาวุธที่แบบอยู่ช่วงท้ายๆแล้วนะครับสกิลหลักสกิลแรกนะครับที่จะใช้นะครับก็คือเป็นสกิลปานะครับสำหรับ เวลาเจอ monster ที่เป็นกลุ่มนะครับ มาอีกหนึ่งสกิลนะครับที่เราจะใช้กันบ่อยๆนะครับก็คือตัว Charge Strike นะครับ Charge Strike เนี่ยวิธีการคำนวณของมันเนี่ยก็คือเราจะจิ้มหอกไป1ทีนะครับก็จะมี damage ของหอกเนี่ย1ทีก็คือ2 21ถึง44นะครับด้านบนนะครับ แล้วก็มันจะมีการปล่อยนะครับสายฟ้านะครับอย่างกับตรงที่เลเวล16นะครับจะปล่อยสายฟ้า 6 ชาร์จนะครับ หมายความว่าเวลาที่เราจิ้ม1ทีเนี่ย จิ้ม1ทีจะมีการปล่อยสายฟ้าไป 6 ชาร์จนะครับ ซึ่งถ้าเราเจอศัตรูที่เป็นตัวใหญ่ๆเนี่ย หมายความว่าเราจิ้ม1ที 21ถึง42 นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติชาร์จไฟฟ้าเนี่ยมันโดนศัตรู 6 ทีนะครับ ก็คือมันจะโดน4ถ้าสมมุติโดน damage แบบเต็มๆนะครับ 411 นะครับ ก็คือเอา 411 คูณ 6 นะครับ แล้วก็บวกกับ ความแรงในการจิ้มอีกหนึ่งทีนะครับ ก็จะทำให้ถ้าซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ท่า Charge Strike เนี่ยเป็นท่าที่โจมตีแรงแทบจะ อันดับต้นๆของเกมเลยนะครับ ในการล่าบอสในการเก็บเลเวลนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็น skill หลักที่เราจะใช้กันนะครับ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Lightning Fury กับ Charge Strike นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย Charge Strike เนี่ยมันจะมีขั้นกว่าของ Charge Strike ก็คือท่าของ Lightning Strike นั่นเอง แต่ว่าตัว Lightning Strike เนี่ยมันได้ damage ที่น้อยกว่าตัว Charge Strike นะ ดังนั้นเวลาคนเล่นสายนี้กันเขาก็จะใช้ตัว Charge Strike มากกว่า Lightning Strike นะ แต่ความจริง Lightning Strike เนี่ยมันก็เป็นท่าที่เล่นแล้วสนุกเหมือนกัน ตัว Lightning Strike เนี่ยมันอาจจะกิน mana เยอะนะครับ ก็ ปกติแล้วก็จะใช้ตัว Charge Strike กันมากกว่านะครับ แล้วก็เวลาเจอ monster ที่เป็นกลุ่มก็ใช้ Lightning Fury แทนนะครับ แต่ว่าก็สลับ 3 ท่านี้เล่นกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกไปคือถ้าเจอ monster ที่เป็นกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะใช้ Lightning Fury กัน แล้วก็ถ้าเจอ monster ที่เป็นบอสหรือว่าอยากเก็บเลเวลทั่วไป monster มีไม่เยอะนะครับ ตีเป็นตัวนะครับ ก็ใช้ Charge Strike แทนนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนLightning Fury เนี่ยให้กลายเป็น ไปจิ้มแทนก็ใช้ตัว Lightning Strike ได้นะครับ ปัญหาของการเล่นตัว Javazon สายฟ้าเนี่ยก็คือเจอ monster ที่เป็น immune สายฟ้านะครับ หรือว่าป้องกันสายฟ้าเยอะนั่นเอง ดังนั้นนะครับก็เวลาเจอ monster ที่ตัว immune สายฟ้าเนี่ยก็จะใช้ท่าที่ชื่อว่า Jab นะครับ ซึ่ง Jab เนี่ยอัพมาแค่หนึ่งขั้นก็สามารถเพียงพอต่อการ เล่นแล้วนะครับ แล้วก็ซึ่งเวลาเราเจอตัว immune สายฟ้าเนี่ยก็พยายามเลี่ยงนะครับ แล้วก็ให้ตัวลูกน้องเราจัดการก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ Jab เนี่ยเข้าไป จิ้มก็ได้นะครับ ก็จะสามารถฆ่าตัว immune สายฟ้าได้นะครับ ก็ gameplay หลักๆก็ประมาณนี้ครับ เจอกลุ่มใส่ Lightning Fury เจอเดี่ยวใช้ Charge Strike นะครับ ตัว Charge Strike เนี่ยก็ถือว่าเป็นไอ ตัว Charge Strike เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัว skill นะครับที่ พอได้มาเลเวล 18 นะครับ ก็จะถือว่าเป็นตัว skill เปลี่ยนเกมของตัว Javazon สายฟ้าแล้วนะครับ ก็คือพอเลเวล 18 ปุ๊บคุณจะเล่นตัวนี้สนุกขึ้นทันทีเลยนะครับ คุณแทบจะจิ้มหนึ่งทีตายทุกตัวนะครับ ก็ทำให้การเล่นเนี่ยสนุกมากนะครับ ก็แล้วก็การเล่นง่ายมากๆครับ แล้วก็พอได้ Lightning Fury ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ยิ่งสนุกกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า คุณจะเคลียร์ตัวมอนที่มีเป็นกลุ่มได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นนะครับตัว Lightning Javazon เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวที่ติด meta แทบตลอดนะครับ แล้วก็เล่นสนุกนะครับสำหรับการอัพ stat ของตัว Javazon ก็เหมือนกับตัว character ตัวอื่นของเดโบนะครับอัพ strength แล้วก็ Dex นะครับให้สวมใส่ตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการได้นะครับ ใส่ไอเทม end game ของเราให้ได้นะครับ แล้วก็ stat ที่เหลือนะครับใส่ที่ Vitality หมดเลยนะครับ โดยที่เราจะไม่อัพ Energy เลยนะครับ สำหรับ stat นะครับผมก็แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับตัว Strength นะครับก็ โล่ end game ของตัว Amazon เนี่ยจะใช้โล่ที่ชื่อว่า Monarch นะครับเจาะรูสี่รูแล้วก็ค่อยใส่อุปกรณ์นะ เดี๋ยวเราไปพูดในเรื่องของอุปกรณ์ ซึ่งตัวโล่ Monarch เนี่ยตัว Strength ขั้นต่ำมันอยู่ที่ 140 ประมาณ 142 มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 140 ขึ้นไปอ่ะคือมันค่อนข้างสูงเหมือนกัน ดังนั้นคุณจะต้องเหลือ stat ไว้ลงตัว Strength ค่อนข้างสูงนะครับ คือ Strength ต้องเกิน100แน่ๆล่ะ แล้วก็ตัว Dexterity นะครับ ตัว Dexterity เนี่ย ตัวอาวุธปานะครับ ที่เป็นอาวุธ end game ของตัว Javazon เนี่ย ก็จะใช้ Dex มันชื่อว่า Titan Revenge นะครับ ซึ่ง Titan Revenge เนี่ยใช้ Dexterity อยู่ที่ 1 ประมาณ 106 Dexterity นะครับ ก็เป็นอีก stat หนึ่งที่เราจะต้องอัพเกิน100นะครับ ก็ตรงนี้จะต้องเหลือ stat อัพ Strength และ Dex นะครับ อย่างต่ำคือทั้ง 2 ตัวเนี่ย ขั้นต่ำคือน่าจะ100 ขึ้นไปนะครับ มาดูที่ skill กันบ้างครับ skill ผมทำ list skill ไว้ด้านข้างแล้วนะครับ skill Javazon skill Lightning Javazon เนี่ยที่เราจะโฟกัสกันนะครับ ปกติแล้วก็จะโฟกัสอยู่ที่ สี่ skill ด้วยกัน ได้แก่ตัวที่เราจะใช้ 2 ตัวที่เป็นตัวหลักนะครับ ก็คือตัว Charge Strike นะครับ ตัวนี้จะอัพเต็มนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Lightning Fury นะครับ ที่เราจะอัพเต็มนะครับ ก็ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหลักที่เราใช้เนาะก็จะใช้ 20 skill point อย่างละ 2 อันก็เป็น 40 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะอัพตัว Synergy ของ Lightning Fury นะครับ ที่เราจะใช้กันก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็น Lightning Strike นะครับ ก็จะอัพไปอีกนะครับ อีก 20 นะครับ ก็ตัวนี้สามารถสลับเอามาใช้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Synergy ของ คือตัว Lightning Javazon ข้อดีของมันก็คือ skill Lightning นะครับ มันมี 5 ตัวเนาะ แล้วก็ทั้ง 5 ตัวเนี่ยมัน Synergy กันหมดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับก็คือเราจะอัพตัว Synergy ให้มันเต็ม 4 skill นะครับ โดยที่เราปกติแล้วเขาจะไม่อัพ Lightning Bolt กันนะครับ ก็คือเพราะว่าLightning Bolt เนี่ยมันจะค่อนข้างได้ใช้น้อยนะครับ ก็คือเอามาสลับใช้ได้น้อยนั่นเอง แต่ว่าถ้าอัพก็ได้นะครับ ถ้าอัพแล้วมันก็จะไปเพิ่ม Synergy ให้กับธาตุ Lightning อื่นๆด้วย แต่ว่าปกติแล้วคนเขาจะไป invest กับ skill อื่นมากกว่านะครับ ก็คือตัวแค่ Synergy แค่ 4 ตัวเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ไปอัพพวกตัว Passive Skill เพิ่มดีกว่านะครับ ก็ตัวที่เราจะอัพเต็มนะครับ ก็จะมีLightning Fury นะครับ มีตัว Charge Strike นะครับ มีตัว Lightning Strike นะครับ แล้วก็มีตัว Power Strike นะครับ ทั้ง 4 skill นี้จะอัพเต็มอย่างละ 20 นะครับ ก็จะใช้ skill point ประมาณ 80 นะครับ แล้วก็ skill ทางผ่านอีกก็1 2 3 4 4 4 skill นะครับ ก็เป็น 84 เนาะ แล้วก็ สกิลที่เหลือนะครับ เราก็จะมาอัพตัว Passive นะครับ สกิลที่เขาจะอัพกันนะครับ ก็คือจะอัพอย่างละ 5 นะ ก็จะมี Critical Strike 5 นะครับ ซึ่ง Critical Strike เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถ โจมตีได้เป็น damage คูณ 2 นะครับ ก็ เขาก็เลยอัพกัน ก็อัพมา 5 นะครับ Dodge นะครับ เพิ่มความหลบหลีกนะครับ 5 นะครับ Avoid นะครับ เพิ่มหลบหลีกตัวยิงไกลนะครับ ก็อัพมาอีก 5 นะครับ แล้วก็ Evade นะครับ ก็อัพมาอีก 5 นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Pierce นะครับ อัพมาอีก 5 นะครับ ก็จะใช้อีก 1 2 3 4 5 5 5 25 นะครับ ก็ใช้อีก 25 นะครับ กับบวก25 แล้วก็สกิลทางผ่านอีก 1 นะครับ เป็น 26 นะครับ แล้วก็บวกทางผ่านตัวนี้อีก 4 นะครับ ก็จะทำให้ครบ 110 สกิลนะครับสำหรับวิธีการอัพในการเล่นนะครับ ผมแนะนำนะครับ คือในช่วงต้นเนี่ยอัพpower strike แค่ 1 นะครับ อัพ jab มา 1 นะครับ เพื่อเป็นทางผ่าน อัพ power strike มา 1 นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถใช้ power strike เนี่ยในการเก็บเลเวลในช่วงแรกได้นะครับ เลเวล1ถึง18 เนี่ยอาจจะอึดอัดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็น ช่วงที่เรายังไม่มีสกิลอะไรเล่นนะครับ แต่ว่าก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวหอกพุ่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะ มันมี damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับในการปาในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องเสียเวลาไปเติมหอกนั่นเอง หรือว่าจะเอามาจิ้มก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ เพราะว่าตัวหอกเนี่ยมันมี attack speed ที่เป็น very very fast attack speed นะครับ ซึ่ง มันทำให้เราโจมตีไม่ค่อยเบื่อนะครับ ก็คือสามารถจิ้มได้อย่างรุนแรงนะครับเอา power strike มาหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แค่นี้นะครับ แล้วก็อดทนครับ แล้วก็ไป อัพสกิลที่เป็นทางผ่านไปเรื่อยครับ อัพหนึ่งอัพหนึ่งนะครับ แล้วก็อัพ passive skill มาก่อนก็ได้นะครับ ตามเลเวลที่เราได้นะครับมันหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างกับตัว critical strike เนี่ย ตอนที่ไม่มีกับตอนมีเนี่ยมันต่างกัน 25%มันค่อนข้างเห็นผลนะ แล้วก็ตัว dodge อะไรพวกนี้ก็อัพมา 1 ตามเลเวลที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับ พอเลเวลเรา 18 ปุ๊บ หลังเลเวล 18 ปุ๊บ ก็อัพ Charge Strike เรื่อยๆนะครับ อัพเต็มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ตัว Charge Strike เนี่ยก็จะเป็นสกิลหลักเลย พอเรามี Charge Strike ปุ๊บก็คือเราจะเล่นแบบ ได้ง่ายมากๆ แล้วก็เล่นสนุกมากๆนะครับ ก็ น่าจะจบในช่วง ไปปลาย Act 2 ถึงจบ Act 2 นะครับได้ Charge Strike กันแล้วนะครับ ก็จากนั้นก็เริ่มเป็นความสนุกของการเล่น Lightning JAVAZON เลยครับ แล้วก็อัพตัวCharge Strike ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับพอเลเวล30 นะครับ ก็มาอัพตัว Lightning Fury คู่กับตัว Charge Strike จนเต็มทั้งคู่ก่อนนะครับ ก็จะเป็น2สกิลแรกที่เราโฟกัสนะครับ จากนั้นค่อยมาอัพพวก Synergy เพิ่มเติมนะครับ ก็คือเป็นตัว Lightning Strike กับตัว Power Strike ทีหลังนะครับ ก็จะทำให้คุณสามารถเล่นLightning JAVAZON เนี่ยได้อย่างสนุกนะครับ แล้วก็ง่ายนะครับ ไม่ต้องคือมันจะไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับ โอเค มันอาจจะเบื่อช่วงแรก ๆ นะครับ ในช่วงเลเวลก่อน 18 นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดีกว่าตัวอื่นๆอยู่ดีนะครับ มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่ของ Lightning JAVAZON กันบ้างนะครับ ก็ แน่นอนครับเราจะต้องใช้หอกปาเนาะซึ่งอาวุธ end game ของตัว Lightning JAVAZON เนี่ยแทบจะ เขาเรียกว่า น่าจะ fix ไปเลยนะครับ จะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Titan Revenge นะครับ ซึ่ง Titan Revenge เนี่ยจะหาได้ช่วงเลเวล 40 ขึ้นไป แล้วก็น่าจะเริ่มเจอแล้วนะครับ ซึ่งตัว Titan Revenge เนี่ย stat ที่เขาโฟกัสก็คือเป็นvery fast attack speed มีบวก Javelin skill ของตัว Amazon นะครับ แล้วก็จะมีreplacement quantity นะครับ ก็คือเติมตัวหอกเนี่ยได้ไม่จำกัดนะครับผมจำ stat มันได้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าปกติแล้วเขาจะใช้ตัว Titan Revenge กันนะครับ ซึ่งช่วงแรก ๆ ที่เรายังไม่ได้อาวุธ end game นะครับ ได้หอกแรงออกมาใส่ได้หมดเลยนะครับ ขออย่างเดียวคือมี attack speed เร็วก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าตัวทั้ง Charge Strike แล้วก็ตัว Lightning Fury เนี่ยการปาหอกหรือว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยจะใช้ขึ้นอยู่กับ attack speed นะครับ ดังนั้นก็หาตัวที่เป็น attack speed ผมเล่นตัวนี้นะครับ ตั้งแต่เลเวล1ถึงเคลียร์Act 5นะครับ เคลียร์ตัวเบลได้นะครับ คือผมใช้หอกของ จะเป็นหอกที่ซื้อในร้านเลยนะครับ ก็คือซื้อ Javelin ที่แบบไม่บวก stat นิดๆหน่อยๆนะครับ ราคาถูกๆในร้านเนี่ยสามารถใช้ได้จนเคลียร์นะครับ จนสามารถหาของได้นะครับ เพราะว่า stat ในการเล่นน่ะส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับตัวอาวุธเราเท่าไหร่นะครับ มันก็จะใช้เป็นความแรงของ skill มากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับตัวหอกเนี่ยสามารถใช้หอกในร้านได้นะครับ จนถึงขั้นที่เราเก็บเลเวลเรื่อยๆ แล้วก็ได้หอกดีเรื่อยๆค่อยมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ stat ที่ตัว Lightning Javelin Focus เนี่ยจะต่างจากตัวอื่นๆพอสมควรนะครับ เราจะเน้น ตัวที่บวก Lightning Skill Damage นะครับ ก็คือบวก Damage ในการใช้สกิลสายฟ้านั่นเอง ซึ่งจะเป็นไอเทมที่เราจะเจอหลังๆเลยนะครับสำหรับไอเทม End Game ของ Lightning JAVAZON นะครับ ของตัวโล่เนี่ย เขาจะใช้โล่ที่ชื่อว่า Monarch นะครับ เจาะ 4 รูนะครับ แล้วก็ใส่ Jewel นะครับ หรือว่าใส่เพชร ซึ่งเพชรที่เอามาใส่โล่เนี่ย จะเป็นใส่เหมือนกัน 4 ช่องนะครับ ซึ่งทั้ง 4 ช่องเนี่ยจะใส่ตัวเพชรที่มันลด Lightning Resist ของตัว Monster นะครับ แล้วก็บวก Lightning Skill Damage ให้กับตัว character ของเรานะครับ ก็จะเป็นโล่4รูแล้วก็ เป็นโล่ที่ลดสายฟ้าศัตรูแล้วก็บวกสายฟ้า skill ให้กับเรานะครับ ส่วนไอเทมอื่นๆนะครับ ก็ใส่ตามปกตินะครับ โฟกัสเรื่องของตัว Amazon Skill Level นะครับ แล้วก็ควรมีไอเทมที่เป็น Unfrozen นะครับ ก็คือไม่มีวันแข็งนะครับ ก็ไอเทมพวกนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือจะช่วยให้เราสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องเคลียร์มอนได้ง่ายนะครับ ก็หาหมวกที่มันเป็นบวก all skill อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ พวก amulet พวกอะไรอย่างเงี้ย พวก amulet พวกแหวนก็ใช้พวกบวก all skill ได้เช่นกันนะครับสำหรับไกด์ Lightning และ JAVAZON นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรกับตัวนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับว่าผมก็จะมาตอบในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าผมตกหล่นตรงไหนนะครับ ก็เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็พอคุณดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็มาดูตรงที่คอมเมนต์ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรที่ผมขาดตกบกพร่องไปนะครับ คลิปนี้นะครับถ้ามีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ